คลิปนี้มาดูชาวธนูกันบ้างนะครับทุกคน ชาวธนูในช่วงเดือนมกราคมจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันก่อนเลยเนาะ ชาวธนูเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสนะ ตอนนี้อยู่ในภพเรือนปุตตะและตำแหน่งราชาโชคนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ มีเสน่ห์ มีความสุข นะ มีความสำเร็จเกิดขึ้น อะไรใหม่ๆ คิดทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ย มีโอกาสสำเร็จขึ้นแบบง่ายๆนะครับ เพราะด้วยความเป็น ราชาโชคแล้วก็อยู่ในภพเรือนปุตตะด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันก่อนเลย ดูดาวปีกันก่อนนะ ดาวมฤตยูนี่อยู่ในภพเรือนอริ นะครับ ชาวธนูเนี่ยในช่วงนี้อุปสรรคปัญหาต่างๆนานาค่อนข้างที่จะมีไอเดียใหม่ๆในการแก้ไขปัญหานะ นะ เพราะว่าดาวมฤตยูเป็นดาวเกี่ยวกับการปฏิวัติเปลี่ยนแปลง แล้วก็ความคิดที่ค่อนข้าง ไม่ซ้ำซากไม่เหมือนใครนะ มีปัญหาอะไรเข้ามาชาวธนูในช่วงนี้สามารถแก้ไขปัญหาได้ดี มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะ เผลอๆเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาสก็ได้นะครับ ชาวธนูนะครับ มาดูดาวเสาร์กันบ้าง ดาวเสาร์มาจากภพการเงิน การเงินไปอยู่ในภพเรือนสหชะก็คือเงินก็ใช้จ่ายไปกับการเดินทางการเข้าสังคมนะครับ แล้วก็การเงินดาวเสาร์เนี่ย ในตำแหน่งเนี้ย ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ นะ มีคุณภาพค่อนข้างเข้มแข็ง นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงปีสองปีเนี้ย ชาวธนูการเงินมีความเข้มแข็งก็อาจจะเป็นช่อง ช่วงอีกช่วงหนึ่งที่ชาวธนูสามารถ สร้างเนื้อสร้างตัวได้นะ แต่เนื่องความเป็นดาวเสาร์อ่ะ ดาวเสาร์เขาเป็นดาวที่ต้องเหนื่อยนะ อาจจะหาเงินด้วยความเหนื่อย หาเงินด้วยความเครียด เพราะฉะนั้น ในเมื่อมันหาเงินมาด้วยความยากลำบาก ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย นะครับ แล้วก็ดาวราหูเนี่ย พักพวกเพื่อนฝูงอยู่ในภพเรือนพันธุ นะครับ มีเกณฑ์การติดต่อ กับญาติพี่น้องมากขึ้น นะ หรือไม่เงินที่ชาวธนูช่วงนี้ค่อนข้างหามาได้เนี่ย ก็ใช้จ่ายไปกับครอบครัว เกี่ยวกับรถบ้านที่ดินนะครับ ทำให้มันสวยขึ้น ทำให้มันดูดีขึ้น นะ แล้วก็ดาวพฤหัสก็คือพันธุไปอยู่ในภพเรือนปุตตะ นะ ก็คือในช่วงนี้ชาวธนูสภาพเงินค่อนข้างคล่อง ค่อนข้างเข้มแข็ง ก็อาจจะมาตกแต่งบ้านตกแต่งรถทำครอบครัวนะครับ ให้มันมีความเข้มแข็งมากขึ้น นะ แล้วก็ ในภพเรือนปุตตะ ปุตตะนี่ก็แปลว่าบุตรหลานบริวารก็ได้นะ มีดาวพฤหัส นะมีดาวพฤหัสมาอยู่ใน เรือนนี้แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยเพราะฉะนั้น ชาวธนูใครที่แบบ รอทายาทใหม่ๆนะรอสมาชิกใหม่นะครับ เพิ่งสร้างครอบครัวใหม่ก็มีโอกาสที่จะมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นได้ นะในช่วงเดือน มกราหรือว่าในช่วงที่ดาวเขาอยู่ตำแหน่งเนี้ยอยู่กันเป็นปีนะดาวพฤหัสก็อยู่อีกประมาณถึงเดือนเมษาส่วนราหูกับเสาร์เนี่ย ปีหกเจ็ดเนี่ยอยู่ทั้งปีเลยไม่ต้องกลัวนะครับ ทีนี้เรามาดูดาวเดือนกันบ้างดาวเดือนก็คือดาว อาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์นะเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ดาวอาทิตย์ก่อนเลยดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องของความสำเร็จนะ ความสำเร็จ ต่างชาติต่างถิ่นนะครับดาวจากภพสุภะเนี่ยมาอยู่ร่วมกับลัคนาธนู นะ ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยชาวธนูเรื่องของความสำเร็จมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับอยู่ร่วมกับดาวอังคารดาวอังคารมาจากภพเรือนวินาศกับภพเรือนปุตตะ นะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่อาจจะเป็นเรื่องของออนไลน์ก็ได้นะต่างถิ่นแดนไกลนะครับเพราะทั้งสุภะแล้วก็วินาศเนี่ย ก็เป็นเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลทั้งนั้นเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ต่างถิ่นแดนไกลในช่วงเดือนมกราคมนะ มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าได้ดีนะอย่างที่พี่ตี๋บอกนะ ในยุคนี้สมัยนี้นะโลกออนไลน์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอีก โลกหนึ่งที่เราน่าจะเข้าไปศึกษานะเพราะว่าทั้งภพ อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงถึงกันกับโลกออนไลน์นะครับ ถ้าเกิดใครที่มีรายได้ทางเดียวนะพี่ตี๋แนะนำ มาหา ช่องทางออนไลน์ด้วยเพื่อเป็นการเหมือนกับเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับ ชีวิตของเรานะครับอย่าอย่ามีรายได้ทางเดียวนะค่อนข้างอันตรายนะครับ นี่คือภาพรวมนะสำหรับตัวตนของชาวธนูนะมีความโดดเด่นทางด้านออนไลน์มีความสำเร็จเกิดขึ้น นะแต่อีกมุมนึงนะดาวอังคารมาอยู่ร่วมลัคนามาจากภพเรือนวินาศ ก็ระวังความเสียหายนะครับระวังความเสียหายการผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เพราะว่าดาวอาทิตย์นี่ก็คือดาวเกี่ยวกับผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ ในช่วงนี้เราอาจจะมีความ เหมือนกับทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะนะเพราะฉะนั้นกับผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็อย่า อย่าแบบ จะใช้คำว่าอะไรเนาะ คือเวลาเราได้ดีอย่าเหลิงอ่ะเอออย่าเหลิงนะผู้ใหญ่ พูดจาอะไรก็ รับฟังนะเราก็อย่างน้อยเราก็ต้องเป็นเด็กนะในสายตาของผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่พูดอะไรมาเราก็รับฟังอย่าอย่าคิดว่าตัวเองแบบในช่วงนี้ดูแล้วมันขาขึ้นเนาะทำอะไรก็ดูดีไปหมดก็ต้องระมัดระวังตรงนี้บ้างนะครับ มาดูดาวพุธกันบ้างนะดาวพุธเป็นดาวความรักนะเรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง ในช่วงนี้ชาวธนูเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะ เพราะว่าดาวตัวตนน่ะอยู่ในภพเรือนปุตตะมีความเป็นเด็กมีความสนุกสนานเฮฮา แล้วก็มีคุณภาพเป็นราชาโชคด้วยค่อนข้างมีเสน่ห์มีคนเข้ามาเยอะ แต่ในช่วงเดือนนี้ดาวพุธมาอยู่เรือนวินาศระวัง ระวังจะมีปากเสียงกับคนรักคู่ครองของเรา นะครับ ปากเสียงเนื่องจากอะไรเนื่องจากความมีเสน่ห์ของเรานั่นไงนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์แล้วก็อาจจะเกิดแบบ อารมณ์แบบ หึงหวงเกิดขึ้นได้ระวังมีปากเสียงกับคนรักคู่ครอง แต่สำหรับคนที่มีคนโสดนะคนโสดในช่วงนี้ก็ยังมีเสน่ห์อยู่นะดาวพุธนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็มาจากภพลาภะ มีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะโดยมากก็จะมาจากต่างถิ่นแดนไกลนะเพราะว่า มาอยู่ในภพวินาศเนี่ยเกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกลแล้วก็ มีความเข้าเหมือนกับดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุกันไงค่อนข้างที่จะไปด้วยกันได้ดี นะครับคือมันดีสำหรับคนโสดแหละแต่ถ้าเกิดคนมีคู่ต้องระวังเรื่องเสน่ห์ของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่เราแบบหยิบจับอะไรก็ดูดีไปหมดก็ ก็ทำอะไรอย่าประมาทแล้วกันนะครับ นะคิดซะว่า มีขึ้นก็ต้องมีลง ช่วงขึ้นก็ต้องใช้ ใช้อ่า ใช้ โอกาสของเราให้ดีที่สุดอย่าอย่าเอาโอกาสที่ดีๆเนี่ย ไปในทำทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับโอกาสดีเข้ามาเราก็ต้องรีบกอบโกยนะครับในในช่วงที่ดวงมันกำลังขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวดวง ช่วงไหนที่ดวงมันเริ่มลงเราจะได้ มี มีความมั่นคงเอาไว้บ้างนะครับในนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวธนูในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ยังดูเข้มแข็งดีอยู่นะหยิบจับอะไรก็ดีนะให้ระวังเรื่องนึงคือเวลาขึ้นก็อย่าประมาทนะครับ อย่าคิดว่ามันจะขึ้นตลอดเดี๋ยวมันก็มีลงบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมทำบุญ นะเสริมสร้างบารมีให้กับตัวเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับชาวธนูนะครับก็ขอให้ดูดวงให้สนุกนะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ